สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีธนู ลัคนาธนูประจำช่วงวันที่ 15-28 กุมภาพันธ์นี้การนับราศีก็จะเป็นแบบตะวันตก สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description box ได้เลยนะคะ เริ่มที่สถานะคนโสดนะ คนโสดนะคะ King of Wands 4 เหรียญ 7 เหรียญ 4 ไม้เท้า แล้วก็ 9 ดาบนะคะ ชาวธาตุไฟค่อนข้างเด่น เมษสิงห์หรือธนูที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะคะ เป็นคนที่มีอิทธิพลต่อคุณ หรืออาจจะเป็นคนใหม่ๆที่เข้ามาก็ได้ หรือเป็นคนที่ ยังเก็บอยู่ในใจนะคะ ยังคิดถึงเขา ยังไม่ลืมเขา ยังกอดเก็บเขา ว่าจะเป็นคนรักเก่าหรือ คนคุยเก่าในอดีตก็ได้นะคะ ช่วงนี้คุณเหมือนจะโฟกัสไปในเรื่องของการงาน มากกว่าในเรื่องราวความรักนะคะ เพราะว่า ความรักเนี่ยอาจจะทำให้คุณแบบเครียดหรือกังวลมากๆมาก่อนหน้านี้อยู่แล้ว อาจจะส่งผลให้คุณ มีความกังวลหรือวิตกกังวลในเรื่องของคนที่อยู่ในใจของคุณในช่วงนี้นะคะ บางอย่างที่ทำให้คุณเนี่ย คิดเยอะเกี่ยวกับเขานะคะ ต่อไป คนใหม่ๆจะมีเข้ามาไหม 5 ดาบ Hermit Page of Pentacles นะคะ คนใหม่ๆจะยังไม่เด่นนะ จะเด่นเป็นคนเก่า เป็นคนที่ยังอยู่ในใจคุณนะคะ ต่อไปนะ คนที่อยู่ในใจคุณคนนั้นสถานการณ์ความรักเป็นยังไง 2 ไม้เท้า เดวิลนะคะ เจออยู่กับเรื่องราวของความรักซ้อนนะคะ รักสามเศร้า ตัดไม่ขาดนะ ตัดไม่ขาดเลยสักคนนะคะ มาจากคนที่อยู่ซ้ายมือขวามือนะคะ คนที่1 คนที่2 คนที่3 มีเรื่องที่ทำให้เขาเนี่ยสับสนคิดมากวิตกกังวลนะคะ ต้องเลือกเนี่ยมันเลือกไม่ได้เลยนะคะ ชาวธาตุน้ำค่อนข้างเด่นนะ มีนกรกฎหรือพิจิกที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะคะ ต่อไปนะ ความคิดความรู้สึก ที่เขามีต่อคุณนะคะ 9เหรียญ 6 ดาบ Knight of Swords Wheel of Fortune Knight of Cups นะคะ โอเค ถ้าเป็นคนเก่านะ ก็มีโอกาสที่เขาจะวนกลับมานะคะ อาจจะมีโอกาสที่จะได้พูดคุยกันนะ เป็นเชิงมาจีบมาเตาะมาถามไทยมาเช็คเรตติ้งนะคะ มากกว่านะ ฝั่งคุณน่ะคิดยังไงรู้สึกยังไงกับเขา Empress คุณรู้สึกว่าเขายังคงเป็นที่หนึ่งในใจคุณเสมอนะคะ คุณรอ บางอย่างจากเขา คุณยังรักเขาอยู่ นะคะ คุณดูสถานการณ์หลายๆอย่างอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนะคะ สามดาบ คุณทำใจเอาไว้แล้วลึกๆข้างในว่าความสัมพันธ์นี้มันอาจจะไม่เป็นไปอย่างที่คิดไว้นะคะ หรือมันอาจจะเป็นไปไม่ได้ แต่ในใจเรายังรู้สึกว่าเรายังรักเขาอยู่ เราอยากจะขออยู่ตรงเนี้ยนะคะ รู้สึกอยู่อย่างนี้ สิ่งที่อยู่ในใจเขาเจ็ดไม้เท้านะคะ มีกำแพงระหว่างกันและกันก็คือคนปัจจุบันของเขาหรือความสัมพันธ์ปัจจุบันของเขา เขาอยากจะบอกว่า เหมือนในใจเขานะ เหมือนอยากจะเลิกกับคนนั้นน่ะ คนปัจจุบันนะคะ อยากจะจบกับคนปัจจุบัน แต่มันยังจบไม่ได้นะคะ มันยังตัดไม่ได้ ตัดไม่ขาดทั้งหมด หรือยังตัดสินใจไม่ได้นั่นเองนะ ต่อไปบทสรุป 5ดาบนะคะ คนเก่าจะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกหนักใจ อาจจะเป็นการพูดคุยหรือข่าวสารบางอย่างที่เรารับรู้มานะคะ 3ไม้เท้า คนที่ใช่ยังคงต้องรอต่อไป นะคะ หรือการพูดคุยจากเขาเนี่ย มันจะยังไม่มาช่วงนี้จะต้องรอไปอีกสักนิด แต่ว่าข่าวบางอย่างเกี่ยวกับเขาจะทำให้คุณ คิดมากแล้วก็หนักใจนะคะ รู้สึกหนักใจในบางอย่าง รักนะแต่ไม่แสดงออก ดีไม่พอ หลงรักแบบจริงๆ Pay attention to the red flags นะคะ ความสัมพันธ์เนี้ย ในตัวเขาอ่ะมันมีสัญญาณเตือนอยู่หลายอย่างแล้วนะคะ อยู่ที่เราอ่ะ จะให้ความสำคัญ กับสัญญาณเตือนนั้นไหมนะคะ สัญญาณเตือนขึ้นมา ก็คือจะต้องระวังและหรือความสัมพันธ์นี้มันน่าจะ ลำบากแหละสำหรับความรู้สึกของคุณ New Love นะคะ มีโอกาสจะได้เจอความรักครั้งใหม่ประมาณ ช่วง ปลายคำสัปดาห์คำทำนายนะคะ ประมาณ เกือบสิ้นเดือนมั้งประมาณนี้น่าจะเจอคนใหม่เข้ามานะ โอเค คนโสดก็ประมาณนี้ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะสถานการณ์ความรักคนมีคู่ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณและก็คนรักของคุณนะคะ มาดูฝั่งของคุณก่อนสถานการณ์นะ Ace of Cup 9 ดาบนะคะ Wheel of Fortune Knight of Swords แล้วก็ Temperance ชาวธาตุลมค่อนข้างเด่นนะ กุมภ์เมถุนหรือตุลที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ มีคนใหม่ๆเข้ามาชอบพอคุณ มาอยากทำความรู้จักหรือมีโอกาสได้เจอกับคนรักใหม่ คนใหม่ที่จะเข้ามานะคะ เรื่องนี้มันมองว่ามันเป็นปัญหาละ 9 ดาบ ทำให้คุณรู้สึก เครียด นะคะ ไม่สบายใจกลัวคนนี้เขาจะเข้ามาทำให้มันเกิดปัญหากว่าเดิมไหมโน่นนั่นนี่นะคะ คุณรู้สึกว่ายิ่งปัญหานี้เข้ามาคุณยิ่งอยากจะทำอะไรบางอย่าง เพื่อความสัมพันธ์หรือเพื่อคนรักของคุณ อยากให้เขาเชื่อใจในตัวเรานะคะ ต่อไปนะ ฝั่งคนรักเป็นยังไง 5 เหรียญ Hermit 8 ไม้เท้างานเขาเยอะหลายๆอย่างที่เขาจะต้องทำ เขาจะไม่ค่อยมีเวลาให้เราเท่าไหร่นะคะ ไม่ค่อยมีเวลาให้แต่ก็ต้องการความรักต้องการความเอาใจใส่ ที่เขาเงียบๆไม่ค่อยจะได้พูดอะไรมากมาย หรือไม่ค่อยเรียกร้องไม่ได้แปลว่าเขาไม่ได้ต้องการนะเขาต้องการแต่เขาไม่อยากจะพูดเยอะเท่านั้นเองนะคะ เขาอยากให้เราเนี่ย เข้าใจใน โมเมนต์ของเขาในความรู้สึกของเขามากกว่า การจะต้องพูดต้องบอกอะไรนะคะ โอเค ความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณ 3 เหรียญ The Fool โอ้โห มีโอกาสที่เขาจะรู้นะคะ ว่ามีเรื่องของบุคคลที่3 หรือคนใหม่จะเข้ามาไม่ว่าจะเป็นการ คุณจะยังไม่เล่นด้วยกับคนคนนั้นหรือยังไงก็แล้วแต่มีโอกาสที่เขาจะได้รู้เรื่องนี้ หรือมีโอกาสที่เขาอาจจะหยิบเรื่องนี้ขึ้นมาพูดคุยกันจับเข่าคุยกันกับคุณนะ เขารู้สึกว่าเรื่องของบุคคลที่3เนี่ย มันไม่ใช่สิ่งที่เขาจะไป ควบคุม คอนโทรล หรือจัดการหรือบังคับหรืออะไรคุณได้นะคะ เขาทำอะไรไม่ได้มันอยู่ที่คุณจะคิดได้หรือเปล่านะคะ คุณจะคิดได้ไหม คุณจะรู้สิ่งที่ถูกหรือสิ่งที่ผิดหรือเปล่า ฝั่งคุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขา 8 เหรียญ 5 เหรียญ 7 เหรียญ 5 ไม้เท้า โอ้ คุณมองว่านะคะ สิ่งที่เขาหยิบยกขึ้นมาพูดเนี่ย มันจะทำให้คุณโกรธ หงุดหงิดได้เลยนะคะ จะมีปากเสียงหรือมีสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเขาไม่มั่นใจในตัวเรา เขาไม่เชื่อใจเราใช่ไหมนู่นนั่นนี่นะคะ จะกลายเป็นว่า พลิกนะ จากที่เขามาแบบเย็นๆสบายๆ จะกลายเป็นว่า เกมมันจะพลิกเอาได้นะ จากความรู้สึก ของตัวเราเองเนี่ยแหละนะ ต่อไป สิ่งที่อยู่ในใจเขา 8ไม้เท้า Justice จริงๆแล้วเขา control เราอยู่ ห่างๆอย่างห่วงๆนะ เขาอยาก control เรา เขาอยากเป็นเจ้าของเรา แต่วิธีการของเขา ไม่ได้เป็นวิธีการที่ตรงไปตรงมาแบบนั้นนะคะ เขามีจิตวิทยาของเขานะ ต่อไปนะ บทสรุป นะคะ 10 ดาบ 2 ดาบนะคะ ระวังในเรื่องของคำพูด การสื่อสาร การพูดคุย การสื่อสารนะคะ จะทำให้ เป็นสิ่งที่ทิ่มแทงใจกันเองนะคะ จริงๆที่ปัญหาเนี้ยมันที่ทำให้เกิดปัญหามันคือคำพูด นะคะ และการสื่อสาร คนนอกเป็นเพียงแค่ปัจจัยเท่านั้นนะคะ 8 ถ้วย อาจจะทำให้เมินกันไปเลย เฉยชากันไปเลย จะเป็นแย่กว่าเดิม คนนอกเป็นแค่ปัจจัยนะ สิ่งสำคัญคือตัวเรากับเขานะ จะคุยกันยังไง ขอโทษที่ไม่สามารถเชื่อใจ <coughs> ขอโทษจริงๆ อยากเจอ Release your ex นะคะ เคลียร์พลังงาน energy ลบบางอย่างออกไป นะคะ ช่วงนี้ เพื่อนฝูงนะคะ จะเป็นตัวช่วย ปรึกษาเพื่อนบ้างอะไรบ้างนะคะ อย่าคิดเองคนเดียวทั้งหมด แล้วก็ฟังหูไว้หูในเรื่องของเพื่อนก็ไม่ใช่ว่าไปเชื่อซะทุกอย่างมันก็ไม่ได้ มันต้องมีการคิดวิเคราะห์ด้วยนะ โอเค สำหรับ part ของคนมีคู่ก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณ ที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สุดท้ายนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ไพ่สลับกันได้ ระหว่างคุณและคนคุยนะ ไพ่ฝั่งคุณนะคะ 4ไม้เท้า Page of Swords Hanged Man 10ถ้วย The Moon ชาวธาตุลมนะคะ ค่อนข้างเด่นหรือมีอิทธิพลต่อคุณ กุมเมถุนหรือตุลที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์คุณอยากจะ commitment กับคนนี้อยากใช้เวลาร่วมกัน อยากจะไปเดท อยากไปนู่นไปนี่ เหมือนแฟนทั่วไปเขาทำกันนะคะ แต่ว่าสิ่งที่เราได้มาเรารู้สึกว่าเรา control เขาไม่ได้ เราตามเขาไม่ทัน และมีบางอย่างที่เราต้องการแต่เขาไม่ต้องการนะคะ มันเลยทำให้เรารู้สึกหดหู่และผิดหวังในตัวเขา เราเดาทางเขาไม่ออกเลยอะ เราไม่รู้ว่าจะยังไงดีนะคะ มันดูหม่นหม่นหมองหมองมัวมัวไปหมด ฝั่งเขาเป็นยังไง 5 เหรียญ Nine of Pentacles เขาเจอคนใหม่ๆเข้ามาเติมเต็มเขานะคะ อาจจะเป็นคนเก่า ความรักครั้งเก่าหรือว่าคนคุยเก่าก็ได้ มาขอโอกาสจากเขาหรือเขาขอโอกาสจากคนเก่าๆนั่นเอง คนเก่าๆจะวนมาในฝั่งของเขานะคะ ต่อไปเขาคิดว่ารู้สึกยังไงกับคุณ Queen of Swords Chariot 2 เหรียญ เขาก็ยังไม่ได้ปัดคุณนะ แต่เขาก็ยังถือคุณไว้คือกักกักไว้อะค่ะ นะคะ สับรางไปเรื่อยๆอาจจะเข้าหาคุณบ้าง แล้วก็หายไปบ้าง มาบ้าง หายบ้างแบบนี้นะคะ ก็ถามว่าจะมั่นคงขึ้นไหมก็ยังนะคะ แต่ก็แย่กว่าเดิมไหม ก็ประมาณนั้น ฝั่งคุณนะ Ace of Cup Knight of Cup คุณพยายามจะทำให้ มันเหมือนครั้งแรกที่เราคุยกันนะ นะคะ พยายามเข้าหาเขาทำให้เขาพอใจนะคะ ทำให้เขาแฮปปี้มีความสุขหยอดจีบนู่นนั่นนี่นะคะ อยากจะ control เขาอยากจะเป็นเจ้าของเขา แต่สิ่งที่ทำก็คือ มันไม่ได้กดดันเขาเท่าไหร่นะ แต่มันเป็นการที่เราค่อนข้างกดดันตัวเอง สิ่งที่อยู่ในใจเขา10ดาบ 5เหรียญ The Moon เขารู้ว่าเขาทำให้คุณเสียใจแน่ๆในอนาคต นะคะ และทำให้คุณผิดหวังแน่ๆ เพราะเขาไม่สามารถให้ในสิ่งที่คุณต้องการได้นะคะ มันก็อยู่ที่คุณแล้วแหละ ว่าคุณจะ ไปต่อหรือพอแค่นี้มันคือการที่คุณจะตัดสินใจ เพราะเขาค่อนข้างชัดเจนแล้วนะ ว่าเขาไม่สามารถให้ในสิ่งที่คุณต้องการได้ บทสรุป The Sun 4เหรียญ ความหึงหวง การยึดติดกอดเก็บตัดเขาไม่ได้ ปล่อยเขาไปไม่ได้ แต่ก็เสียใจ มันคือการแก้ปัญหาหรือมันเป็นเรื่องของการที่คุณจะต้องตัดสินใจ ว่าคุณจะปลดปล่อยตัวเองออกมา หรือคุณจะกักตัวเองเอาไว้แบบนี้ นะคะ ต้องเลือกละ แค่เธอที่ต้องการ แต่เรายังต้องการเขาอยู่อะ เหตุเกิดจากความเหงา หวั่นไหว Express your love นะคะ Deception มีเรื่องของการ โกหกนะคะ ไม่ซื่อสัตย์ ไม่จริงใจเกิดขึ้น มีรักครั้งใหม่เข้ามานะคะ หรืออาจจะเป็นรักเก่าที่วนกลับมาในฝั่งของเขานั่นแหละ มันก็เลยทำให้เหมือนสิ่งที่มันจุดติดกันมาก่อนหน้านี้เหมือนถ่านไฟเก่าอะค่ะ เขามีเชื้อของเขาอยู่แล้วอะนะคะ ดังนั้น มันง่ายที่เขาจะ ไปแบบว่าเขาเรียกอะไรใช้เวลากับฝั่งนู้นเยอะนิดนึงนะคะโอเคคลิปของธนูก็ประมาณนี้ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ